น้องเอมิลี่เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรครับ
อังกฤษไทยค่ะ
อังกฤษไทย
ใช่
อ๋อ คุณพ่อเป็นอังกฤษ
คนอังกฤษ แล้วก็แม่เป็นคนไทย
อ่า
เป็นคนอีสาน คนขอนแก่น
อ่า บ้านไหนขอนแก่นวะ
ขอนแก่น
บอกอีสานได้ปะ
เบาใด
เอ้ย
นิดนึง <laughs> แต่ฟังออกนะแต่พูดไม่เก่ง
อ่ามัน
เรารู้สึกว่าส่วนตัวเราชอบโตที่ไทยมากกว่านะ เพราะว่า
อืม
culture ที่นี่แบบว่าคนไทยแบบใจเย็นแล้วก็มีน้ำใจ
ครับ อืม
คือมันไม่ค่อยเหมือนต่างประเทศที่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
อืม ครับ
เหมือนแบบถ้าเราวางของไว้เราก็จะแบบกลัวว่าคนจะมาหยิบไหม แต่ที่ไทยแบบ
เออนี่จริงเนี่ยเขาวางไว้นานแล้ว
ใช่แบบที่ไทยคือคนกันเองแบบถ้าเราลืมของเนี้ยคนก็เก็บไว้ให้เรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนไทยน่ารัก
อืม ต้องพูดถึงรอยสักนิดนึง
ได้
เฟี้ยวจัด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปเริ่มสักตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เราเพิ่งยี่สิบไปแล้วเนี่ย
ตอนสิบสามเด็กมาก
เฮ้ยตลกแล้ว เอาดีๆสวัสดีครับ
จริงๆ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นะครับ น้องเขาเป็นลูกครึ่งนะครับ แล้วก็มีรอยสักเท่มาก เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยว่าอยู่ที่ไทยหรือว่าโตที่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหม
ชื่อเอมิลี่นะคะตอนนี้อายุยี่สิบปีก็อยู่กรุงเทพ full time
ผู้ชายน้องเอมิลี่เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรครับ
อังกฤษไทยค่ะ
อังกฤษไทย
ใช่
อ๋อ คุณพ่อเป็นอังกฤษ
คนอังกฤษแล้วก็แม่เป็นคนไทยเป็นคนอีสานคนขอนแก่น
อ่า อ่า บ้านไหนขอนแก่นวะ
ขอนแก่น
บอกอีสานได้ปะ
เบาใดนิดนึง
เอ้ย
<laughs> แต่ฟังออกนะแต่พูดไม่เก่ง
อ่าเหมือนพี่เลย
อ้าวจริงเหรอ
พี่ฟังออกหมด พูดได้แต่ว่าสำเนียงไม่เหมือนแต่ถ้าว่าพูดไปเดี๋ยวคนอีสานเขาว่าเรา
อ่า อ่า เอ้ยจริงแบบว่าไม่ authentic
เพราะว่าสำเนียงมันไม่เหมือนไงแต่ว่าน้องโตที่นี่เลยไหมครับ หรือว่า
ใช่โตที่นี่เลยอยู่ที่นี่เรียนที่นี่
โตที่นี่เลย ตลอดเวลา
อยู่ตลอดเวลาเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
<laughs> แล้วมีโอกาสได้ไปเที่ยวอังกฤษบ้างไหม
ก็มีบ้างแบบว่าไปเยี่ยมญาติโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
อ่า อ่าคุณพ่อยังอยู่นี่ไหมครับ
คุณพ่อทำงานที่ต่างประเทศที่อื่น
อ่า
ใช่ก็คือแยกแยกกันอยู่หมดเลย
แยกกันอยู่โอเค เข้าใจแล้ว
ใช่
ปกติอยู่ในบ้านเนี่ย โอเคเข้าใจว่าโตที่ไทย
อืม
เราใช้ภาษาอังกฤษบ้างไหม
อืม ใช้ผสมพูดอย่างนี้ดีกว่า
พูดกับคุณพ่อถึงเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้เหรอ
คือส่วนใหญ่เราโตกับแม่มากกว่าก็คือพูดภาษาไทยตลอดแต่ว่าเวลาเราไปเรียนมันก็จะเป็นพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ผสมไทยไปด้วยแต่กลับบ้านมาแม่ก็จะแบบเคร่งมาว่าเฮ้ยเราต้องพูดไทยให้ได้นะเราเป็นคนไทยอะไรอย่างงี้
หรือว่าญาติญาติ อ่าโอเค อ๋อ อ๋อตอนเด็กๆ
ใช่
ก็เลยพูดได้ชัดขนาดนี้
ก็เลยพูดไทยชัดมากแม่ก็จะสอนแบบคำหยาบคายสอนหมดเลย
อ่า ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช
ก็โตแบบไทยๆเลยแล้วกัน
่ ใช่โตไทยมาก
แต่ว่าเวลาไปโรงเรียนก็โอเค ได้ใช้ภาษาอังกฤษบ้าง คือก็พูดเป็นอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ก็แบบ mix แบบ international school อะไรอย่างงี้
อ่า แล้วเรามีเพื่อนคนต่างชาติเยอะไหมครับ ในโรงเรียนหรืออะไร
เยอะส่วนใหญ่เลยว่าเพื่อนเราเป็นลูกครึ่งมากกว่าหรือว่าไม่งั้นก็ต่างชาติเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งเพราะเหมือนเราเข้าใจกันใช่แบบอุ้ยแบบโตที่ไทยพูดไทยได้อะไรอย่างงี้
อ๋อ อืมอ่าแก๊งแก๊งเดียวกัน ครับ แล้วพูดภาษาอะไรกัน
พูดภาษาอังกฤษผสมไทย
อ๋อแล้ว
แต่บางคนก็พูดไทยไม่ได้เลยใช่ก็แล้วแต่
ใช่ไหม พี่เจอลูกครึ่งหลายคนบางคนก็พูดไทยไม่ได้จริงๆ
ใช่
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะโอเคอาจจะไปโตข้างนอกก่อน แล้วค่อยกลับมาอยู่ไทยอะไรแบบนี้
อ่า ใช่ใช่
อ่า ในการโตที่ไทยอ่ะ
อืม
โอเค น้องอาจจะไม่มีประสบการณ์ไปโตที่ต่างประเทศมาก แต่ว่าโอเคก็มีไปเยี่ยมบ้าง
อืม อืม
หรือว่าอาจจะฟังมาจากเพื่อนๆเนาะที่แบบโตต่างประเทศ
อืม
น้องคิดว่าโตในไทยกับต่างประเทศแบบแบบไหนดีกว่ากัน ในความคิดเรานะ
อ่าเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราชอบโตที่ไทยมากกว่านะเพราะว่า
อืม
culture ที่นี่แบบว่าคนไทยแบบใจเย็นแล้วก็มีน้ำใจคือมันไม่ค่อยเหมือนต่างประเทศที่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย
ครับ อืม อืม ครับ
เหมือนแบบถ้าเราวางของไว้เราก็จะแบบกลัวว่าคนจะมาหยิบไหมแต่ที่ไทยแบบ
เออนี่จริงเนี่ยเขาวางไว้นานแล้ว
ใช่แบบที่ไทยคือคนกันเองแบบถ้าเราลืมของเนี้ยคนก็เก็บไว้ให้เรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนไทยน่ารักคนไทยน่ารักมากถึงแม้ว่าถ้าเราพูดไทยไม่เป็นเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามแบบ
อืม อืม ครับ
hand sign คือเราอ่ะยี่สิบยี่สิบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกาลเทศะเล็กๆที่คนไทยมีแล้วมันน่ารักกว่าคนต่างประเทศ
ครับ อ่าเหมือนแบบโตมาในไทยเนี่ย เราก็โอ่เคได้ปลูกฝังภาษาไทยได้ปลูกฝังความเป็นไทย
ใช
เช่นแบบการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ใช
การช่วยเห่ลือกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะ
ถ้าเป็นสังคมต่างชาติก็อาจจะมีน้อยกว่า
มันจะเป็นแบบ อืมเหมือนถ้าต่างชาติถ้าเราแบบโน้มแบบอ่ะขอบคุณนะเขาก็จะแบบเอ๊ะ
ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยเข้าใจตอนแรกใช่ไหม
อะไรนะ อ่าแบบว่าอะไร
ทำทำไม
ใช่แต่คนไทยแบบน้อมตลอดแบบว่าเอ้ยขอบคุณค่ะเรารู้สึกว่ามันมัน
ครับ
grateful มันน่ารักกว่าใช่
อื ม
ใช่
แล้วโตในไทยนี่คือเรียนโรงเรียนไทยเลยไหมครับ
ไม่เคยเรียนโรงเรียนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเคยเรียนเป็น bilingual school ที่มันจะแบบอ่าไทยอังกฤษ
อินเตอร์ อ๋อ bilingual อ่า bilingual นี่ไม่ใช่อินเตอร์ใช่ไหม
แล้วเราก็ไป มันก็ไม่เชิงอินเตอร์ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันเรียกได้ปะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ ก็คือสองภาษาแล้วกันมีโปรแกร่มอังกฤษด้วยไทยด้วย
ใช ใช่เราก็เรียนโปรแกรมอังกฤษแล้วก็เราก็ย้ายไปเรียนอินเตอร์
ครับ
full เลยหลังจากนั้น
อืม
ใช่
แล้วตอนนี้แบบเรียนจบหรือว่าทำอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้เราคือเรา drop out มาตอนช่วงม สี่ แล้วก็ไปเรียนสถาบันอาหารที่เลอกอร์ดองเบลอ
อ่า เออพี่เคยได้ยิน
มันจะเป็นใช่เป็นแบบว่าโรงเรียนฝรั่งเศสสอนทำอาหารฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เราก็ไปเรียนประมาณสองปีครึ่ง
อ๋อ อู้โอเค
ใช่อยู่อยู่สักพักเลยอยู่นานมาก
คือมันเฉพาะทางเลยดีกว่าคือปกติมสี่มห้ามหกก็เรียนรวมๆไปเหมือนคนทั่วไป
เป็นเฉพาะทางเลย ใช่
แต่เราแบบเฮ้ยกูจะเป็นเชฟดีกว่า
ใช่ เออ <laughs> คือเราอะเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าเราไม่เอาเราก็ไม่เอาเราไม่อยากทำเราก็จะไม่ทำก็เลยแบบออกเลย
ใช่เหรอ เออเออเออ ไปเรียนเชฟดีกว่าไปเรียนทำอาหารนี่แหละ
ไปเลย ใช่อยากอยู่ในครัวก็ไปเลย
แล้วทำไมถึงอะไรเป็นจุดเริ่มต้นทำไมถึงอยากเป็นเชฟ
คือจริงๆอ่ะแม่เราเขาชอบทำอาหารให้เรากินเหมือนมันเป็น
อ่าครับผม
love language อะแบบแม่คนไทย
อ่าครับผม
ชอบไปตลาดชอบทำกับข้าวแล้วเวลาเขาทำเขาก็จะแบ่งให้คนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ใช่คนไทยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่แบบทำหม้อใหญ่ๆ
เรียกมารวมๆแล้วก็เอ้ยไปลูก
ทำอ่ะคนละถุงคนละหม้อเอาจานให้เราก็เหมือนเราโตมากับอาหาร
ครับผม อืม
ส่วนใหญ่อ่าแล้วก็เหมือนพอพอเราโตมาเนี่ยเราเป็นเด็กดื้อเราก็แบบเรียนโรงเรียนแล้วเราก็ไม่ชอบไม่อยากทำอะไรเลย
โอเค อ่ามันเกลียดทำงานบ้านแหละอ่ะ
อ่ะ ไม่ชอบไม่ทำ
ธรรมดา
ใช่แล้วก็เลยแบบเราจะทำอะไรอ่ะพ่อก็ถามแล้วอยากทำอะไรเราก็แบบอยากทำอาหารก็เลย
อยากจริงๆใช่ไหมโอเค
ใช่แบบอยากจริงๆก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรก็เอยอยากทำอาหารแล้วเราก็มาเจอ
อืมอืม
passion ตอนที่เราเข้าไปเรียน
ครับ
เราชอบเหมือนเราหลงใหลไปกับมันแบบสีสันรสชาติ
อืม
palate
อืม
culture ของมันเราก็ชอบแล้วก็ไปทางนั้นเลย
แล้วเราเลือกเป็นอาหารฝรั่งเศส ทำไมถึงเลือกเป็นอาหารฝรั่งเศสเพราะมันเป็นสถาบันฝรั่งเศสเลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะเหมือนฝรั่งเศสคือเหมือนอาหารฝรั่งเศสมันเป็น baseline ในการเรียนทำอาหารนะคะว่า
อืม
เทคนิคของอาหารฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเราทำได้เราจะทำอาหารทุกชาติได้
เหรออันนี้เพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ ใช่เหมือนสมมุติว่าวิธีการทำซอสเนี่ยมันเริ่มต้นที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะก็คือถ้าเราทำขึ้นซอสเป็นเราก็ทำขึ้นซอสได้ทุกอย่างเลยหรือว่า
อ๋อ ครับ ครับผม อืม
skill การหั่นเพราะว่าของฝรั่งเศสมันจะเป๊ะมาก
อ๋อ อืม
ไม้บรรทัดเข้าจริงๆใช่แบบเขาจะ
เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยสองเซนไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบจริง
กอร์ดอนแรมซี่ว่ะ
โหดมากก็
<chuckles> พี่เขาชอบดูเลย
เคร่งแต่ว่าสนุกมาก
อ่า
ก็เลยเลิกเรียนที่นั่นไปมันมันเคร่งแล้วเราก็ทำให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นใช
อืม
่
แล้วก็แบบว่าพอเรียนไปเสร็จปั๊บแล้วก็ได้ทำงานเป็นเชฟอะไรอย่างนี้ได้ทำจริงๆเหรอ
ใช่ ได้ทำจริงจังแต่ว่าเราก็เหมือนถ้าเราเริ่มทำในครัวแรกๆมันก็จะเป็นการอยู่ในครัวเย็นก่อนครัวเย็น
ช่วยช่วยก่อน ครัวเย็นหมายความว่ารอเอาอาหารส่ง
ครัวเย็นก็คือ ไม่ก็คือเหมือนเราทำแบบอ่า
ไม่ใช่ด้วยอ๋อ
appetizer
อ๋อ
ทำของหวาน
ของหวานอะไรพวกนี้
ใช่ก็คือเราจะยังไม่ได้ขึ้นเตา
ยังไม่ได้ main อะไรอย่างนั้นอันนั้นเป็นเป็น
อ่ายังไม่ได้ขึ้นเมน
head chef ถูกไหม
ใช่
อ่า
ใช่คือจริงๆอ่ะเราสมัครไปเป็นครัวร้อนนะแต่เราได้ครัวเย็นเพราะเขาไม่มีคน
ครัวร้อน อ่าเข้าใจได้
ก็เลยได้ไปทำครัวเย็นก่อน
ได้ทำนี้ก่อนแต่เราก็เก่งอ่ยู่แล้วเราก็
ใช ก็ทำได้ทำได้หมดเลยก็ชิวๆไม่มีอะไรสนุกดี
นี่เป็นไงล่ะ แล้วชอบทำอะไรมากที่สุด
ในร้านเหรอ
เมนูเออในร้านในร้าน้
โอ ชอบทำอะไรที่สุดเราว่าเราน่าจะชอบทำ green salad เพราะมันจะมีซอส base แบบเป็นซอสอิดามะเมะแล้วก็ข้างบนมันก็จะเป็นผักย่างแล้วก็คลุกมากับซอสอีกทีนึงแล้วก็มีขนมปังกรอบมีใบวาซาบิ
อ๋อ โอเค อืม ครับ คือซอสนี่คือทำจากสูตรเลยอะนะ
อะไรนะคะใช่ก็คือขึ้นขึ้นเอง
ทำจากสูตรเลย ลงปุ๊บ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 
ใช่
เฮ้ยโห
ก็คือขึ้นจากสูตรเลยขนมปังทำเองผักเด็ดเอง
ไม่ธรรมดา ครับ สุดยอด
<laughs> งาคั่วเองทำเองหมดเลย
อ่าตอนนี้ยังทำอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ทำแล้วเพิ่งออกมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหาใหม่
อ๋อเดี๋ยวค่อยหาใหม่เนาะ อ่ายังมีเวลาอายุยี่สิบเอง
ใช่ ใช่คือเรารู้สึกว่าการที่เราเป็น Gen Z เราไม่อยาก
อืม
ผูกพันกับอะไรนานๆเหมือนถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเรียนรู้ตรงนี้จบแล้วเราอยากไปที่อื่น
ครับ จะเป็นละ อ่าถ้ามันยังไม่ได้ไปในจุดที่เราอยากจะทำในครัวร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งที่เราชอบถูกไหมครับ
ใช่ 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 ใช่แล้วว่าเราต้องไปในที่ที่เขาแบบเปิดโอกาสให้เราเยอะๆสมมติว่าถ้าเราทำที่นี้แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้เชื่อใจเราให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำเราก็จะโอเคไม่เป็นไรเราทำที่อื่นก็ได้
อืม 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 ครับ
เหมือนทุกที่เขาก็จะให้เราทำหน้าที่แบบแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยเราก็ชอบประสบการณ์ก็ไปเรื่อย
แตกต่างไป อืม คือเรียกได้ว่าถ้าทำงานก็เป็นเป็นเชฟแหละใช้คำถูกปะ
อ่า ใช้ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้เป็นแต่เราชอบเรียกตัวเองว่าเป็นคนแค่คนทำอาหารชอบชอบอย่างนั้นมากกว่า
ก็เชฟแหละ คนทำอาหารภาษาอังกฤษมันก็เชฟปะ
<laughs> ก็ใช่
cooking เหรอไม่ใช่
<laughs> เออคือเหมือนเชฟมันเป็นศัพท์ที่แบบดูแบบเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่ง
อ๋อแบบต้องจบสูงต้องเก่งต้องเป็นหลักสูตรอะไรอย่างนี้เออมันก็มันก็ใช่
เออแบบตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราเป็นคนชอบกินชอบทำอาหาร
อ่า
เออแต่ก็เรียกเรียกเชฟก็ได้ก็น่ารักน่ารักดีอีกแบบหนึ่ง
ก็ได้ก็คือเหมือนแบบเราก็ไต่ระดับไปแหละเข้าไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า
ใช่ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ก็คือว่างฟรี
ใช่ตัวนี้ฟรีฟรีมากก็ทำอาหารกินเล่นที่บ้านแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
เออพี่เนี่ยเห็นน้องมาจาก TikTok แล้วก็ ไอ จี ใช่ไหมพี่เห็นแนวการแต่งตัวเหมือนเป็นโมเดลด้วยใช่ไหม
อ่า ก็มีบ้างฟรีแลนซ์ใช่มีฟรีแลนซ์มีฟรีแลนซ์บ้าง
มีบ้างไปถ่ายบ้างใช่ไหม เพราะว่าแบบ แนวเท่มากแล้วก็ต้องพูดถึงรอยสักนิดนึง
ได้
เฟี้ยวจัด
ขอบคุณค่ะ
ไปเริ่มสักตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เราเพิ่งยี่สิบเองแล้วเนี่ย
ตอนสิบสามเด็กมาก
เฮ้ยตลกแล้ว เอาดีๆ
จริง
พี่สักตอนสิบแปดมั้งมหาลัย
ๆใช่ คนส่วนใหญ่ก็จะชอบพูดว่าเอ้ยพี่สักสิบแปดสิบสามเลยเหรอ
ประมาณนั้น สิบสามเลยเหรอ
เด็กมากใช่ใช่จริง
บ้าไปแล้ว แล้วใครพาไปเริ่มชอบมาได้ไงก่อนเออ
จริง ก็คือเหมือนเราชอบชอบเสพเพลงตั้งแต่ตอนเด็กๆเราชอบเพลงมากแบบว่า
เอามาสักหนึ่งวงดิ เราต้องฟังคล้ายๆกันปะวะ
ไม่ไม่เชิงไม่เชิงว่าเป็นวงแต่เราชอบแบบว่าตอนเด็กนะเราชอบแรปเปอร์มากก็คือชอบ
โอเคแรปเปอร์อ๋อแรปเปอร์อ่าโอเค
Lil Peep
เราก็ชอบเหมือนกัน
เราชอบ Lil Peep มากตอนเด็กๆเหมือนมันกำลังเข้าแบบ
โอเค อ่าช่วงนั้นกำลังมา
เพลงแบบ SoundCloud สองพันสิบแปด
อ่า emo trap
อะไรอย่างงี้อ่าประมาณนั้น
อืมเราก็เราก็ทำ emo trap เหมือนกัน
emo trap เราชอบมาก
โอเค
ใช่ก็เลย
มันก็มีรอยสักกันอะ
ชอบอ่าใช่แบบอุ้ยชอบมากแบบอุ้ยอยากสักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีเพื่อนคนจีนที่โรงเรียนแล้วเขาก็แบบเป็น feel feel นั้นไม่ไม่ได้สักเองแต่ว่าก็เด็กดื้ออะก็พากันไปสักอะไรอย่างเงี้ยก็งงว่าทำไมเขาเปิด
เอาง่ายๆเลย เออ อืม สักเอง อ๋อเป็น feel เดียวกันก่อน อ่าเข้าใจได้ ไปร้านใช่ไหม
ใช่ก็งงว่าเขาเปิดให้เราสักได้ยังไงเออ
เออ รอยสักรอยแรกอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ <laughs> ก็คือสัก Lil Peep มันเป็น
ว่าแล้วพี่ โอเค เหมือนเป๊ะฟอนต์ว่าแล้ว
ใช่
พี่ก็ว่าอยู่ตอนแรกก็จะทัก
ใช่อันนี้เลย จริง
เฮ้ยก็โอเค น่ารัก
ทีแรกอะมันอยู่ตรงทีแรกมันอยู่ตรงท้องของเขาใช่เราก็แบบทีแรกนะอยากเอาไว้ตรงนี้ใต้ปาก
อ่าตรงท้องของเขา เชี่ยเจ็บตายห่า
สิบสามงงมากมึงจะ
ไม่ได้
hardcore ไปไหน
เร็วไป
ก็เลยเขาบอกว่าเอ้ยไม่ทำมันแบบอันตรายอะไรเงี้ยเราก็เลย
มันอ่า อ๋อเราไปเสนอเขาด้วยว่าจะเอาตรงนี้
อ่าตรงนี้ก็ได้ ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยโหดจังวะ
เขาคงแบบเด็กคนนี้แบบตัวแค่เนี้ย
เออ
เออแต่เขาก็สักให้เรานะเออตรงนี้ก็ได้
อ่าตรงนี้โอเค แล้วคุณแม่ว่ายังไงครับ ครอบครัวอย่างเงี้ย
ไม่เห็น
รู้ ไม่เห็นก่อนเราซ่อนก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นก่อนทีแรกใช่ซ่อนแต่ก็มีวันหนึ่งที่เรากำลังนอนอยู่แล้วเราก็ใส่เสื้อสายเดี่ยวนอนอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่าธรรมดาเห็นไรอยู่แล้ว
อ่ะแล้วพ่อก็แบบว่าเอ๊ะอะไรแล้วเราก็เราแบบอ๋อสติกเกอร์สติกเกอร์อ่ะยังโกหกอยู่
ก็ทำมาแล้ว อ๋อยังโกงอยู่ <laughs>
แต่ว่าเขาก็มารู้ความจริงตอนช่วงสิบหกว่าเอ้ยเราสัก
เฮ้ยหลายสามปีเลยนะ
ใช่ก็คือเวลาไปทะเลอะไรอย่างงี้นะเราใส่เสื้อแขนยาวตลอด
เอ๊ะมันไม่ออกสักทีวะใช่ไหมหมายถึงว่าถ้ามาเห็น
แต่ว่าเขารู้แต่เขารู้แต่เขาแค่ไม่พูดแต่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ
สิบหก เขาไม่ว่าอะไรเนาะ
ใช่ก็ฝรั่ง
เออจริง ๆเขาก็
ก็แบบพ่อเราก็สักเหมือนกันเขาก็เลยแบบฉันก็สักไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็อ่ะ
อ่า อืม คุณแม่อะ
แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบไม่ได้ติดต่อกันใช่
ตอนนั้นแม่ยังไม่รู้ อ่า ตอนนั้นอ่า
ใช่ก็เลยนั่นแหละเขาก็ไม่รู้
อ่าแต่ว่าก็ดีนะ
ใช่
คือคือความหมายแบบเขาเรียกว่าอะไร คุณพ่อก็โอเค ฉันมีรอยสัก ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรตราบใดที่เรายังยังเรียนยังทำอะไรตามปกติ
อืม อืม
ไม่ได้เป็นคนเกเรแบบว่าไม่เอาอะไรเลยไม่ใช่แบบนั้นไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่อ้าวคือมันก็อาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราเกเร
อ่า เอามันธรรมดาทุกคน
มันก็นิดนึงเราก็อายุน้อยเราก็ตามเพื่อนตามเพลงเหลวไหลไปแต่ว่าเราก็พูตัวเองกลับมาได้มันก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วเรามีรอยสักอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่า ครับครับ อ่า อืม แล้วหลังจากนั้น
อืม
มาเรื่อยๆ
ใช่
คือเปิดแล้วล่ะเขาไม่มีใครว่าอะไรเราแล้ว
จริงจริงคือตอนนี้เอาให้พ่อดูตอนสิบหกก็คือเต็มแล้วก็คือแบบอ่ะไม่ว่าใช่ไหมถอดเสื้อให้ดูเลยแล้วก็แบบ
เต็มแล้ว แล้วลายแบบ ลายแบบนี้พี่เห็นเป็นแนวแม่งเรียกว่าอะไรวะ แบบพี่เห็นเยอะแบบ
แบบ feel แบบ sigil มันจะเป็น feel เหมือน
เฟี้ยวมาก
เหมือน freehand
freehand ใช่ใช่ใช่เป็นลาย
ใช่เราชอบมันมันมีความเลื้อยมีความแบบไหลอะไรอย่างเงี้ยเราชอบเหมือนมันไม่ได้มีไม่ได้มี
อ่า อ่า
meaning แต่มันมี emotions ของคนที่เขาทำ
อ่า เอาใช่ใช่ใช่ แล้วก็ลงมาตรงมือด้วยคือแบบก็ได้อยู่นะ
ซึ่งเราชอบ ใช่ ลงมา ใช่ใช่ที่แรกมันเป็นแบบอย่างเดียวก่อนแล้วเราก็ไปเติมอีกทีหนึ่ง
เจ็บตายห่าเลยตรงนิ้วอะ
เจ็บปกติสักนี่เราแบบหลับนะอันนี้ไม่หลับเลยอันนี้แบบ
สุดจัด
เจ็บมาก
คือเราเสพติดแล้วแหละ
ใช
มันไม่เออแต่คนเรามันลายแรกมันก็จะมาอีกมาอีก
่ มันก็จะมาเรื่อยๆ
มันเจ็บไหมมันเจ็บ แต่ว่าเราก็ก็ก็ชอบอะ
ใช่ ใช่
ชอบยอมโดนเจ็บ
ใช่ใช่แต่คือตอนนี้เราก็ไม่ติดแล้วนะ
อ่าก็พักพักบ้างเว้นเว้นหน่อย
เมื่อเมื่อก่อน พักก่อนแต่ถ้ามีโอกาสได้อะก็ได้อะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีมา
ล้น สุดยอด แล้วคราวนี้เราถามเรื่อง เพราะว่าพี่เองก็มีรอยสักเหมือนกันเราอยากรู้ในมุมมองของยูว่าแต่ฐานะที่เป็นผู้หญิง
อืม
อย่างพี่เป็นผู้ชายอะแม่งมองมีรอยสักเยอะมันก็ไอ้แค่นี้แม่งเล่นหมดทุกอย่างแน่นอน
อืม อืม อ่า
มันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
แต่ว่าเราไม่นะ แต่ว่าเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ได้มีใครมองเหยียดอะไรขนาดนั้น
อืม
เขามองแบบเออเท่ดีหรือว่าดูแบบ
อืม
bad bad อะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าสำหรับผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืม
โอเค แต่เราโอเค เราหน้าตาลูกครึ่งอาจจะดูเป็นเหมือนฝรั่งมากกว่าใช่ไหม
อ่า
มีคนมองหรือว่าคนไทยหรือว่าต่างชาติก็ได้ judge เราบ้างไหมหรือว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะนะ
อืม
ถ้าสมัยก่อนอะไรของเธอเนี่ยนึกออกไหม
จริง คือมันมันก็ยังมีบ้างนะบางทีก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเรามีรอยสักแสดงว่าเราไม่รักตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยใช่แบบมีคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
มีเนาะ ใช่เหรอ ยังมีไหม คนหัวเก่าเนาะ
ใช่บางบางทีเป็นฝรั่งนะเป็นฝรั่งมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยว่าเออแบบ
โอ้
you ไม่มี self respect อะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แบบ
นี่แหละกู respect กูแล้ว
คือการที่เขาคอมเมนต์อย่างนั้นคือเขาไม่ respect คนอื่นใช่ไหม
<laughs> ถูก
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เข้าตัวเองเข้าเขาไป
ก็ไม่เป็นไร
เออเรารู้สึกว่ามันก็ยังมีคนมองนะแบบอาจจะเป็น
มีบ้างเนาะ
ผู้ใหญ่มีคนไทยอะไรอย่างเงี้ยที่มองแต่ว่าเราก็
อ่าอ่าอ่า คนไทยเข้าใจ
ไม่ได้แคร์อะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนแย่เราไม่ได้ทำอะไรให้คนอื่นแบบร่างกายก็ร่างกายเรา
ครับ อืม อืม เออแล้วตังค์ก็ไม่ไม่ได้ขอตังค์มาสักด้วย
ยังไงก็ ใช่ไม่ได้ขอตังค์มาสักด้วยจริงก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าคนใช่ก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร
ตังค์เราเองเราทำงานทำของเราเอง เดือดร้อนทำไม เนาะ สักบนตัวเราไปหนักบนหัวค่นอื่น
ใช ใช่เอออันนี้งงมาก
อันนี้เป็นเรื่องจริง
คือคน
พี่โดนมาตลอดเหมือนกันใช่
ใช่ไหมใช่ไหมคือเราอาจจะบางคนอาจจะสักทั้งตัวแล้วเป็นคนแย่อย่างเงี้ยอ่ะมันก็มี
อ่ะมันมีอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่ทั้งหมดไง
มันมีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่
แบบคนชอบมารวมกันในแบบ category เดียวว่าแบบโอเคคนสักต้องเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่จริง
ครับ อืมอืม ใช่ แต่พี่ว่าผู้หญิงอาจจะโดนว่ามากกว่าผู้ชาย
ใช่ก็อาจจะมีอาจจะมี
นิดหน่อย ใช่ อาจจะมีคนแบบมองไม่ดีมากกว่า
ใช
ใช่ แต่ซึ่งแบบโอ้มันยุคสมัยไหนแล้วอ่ะมันไม่ใช่แล้ว
่ จริง
พี่โดนบ่อยเนี่ย
จริง
พี่นั่งสัมภาษณ์เงี้ยบางทีแบบอย่างเงี้ย
อ่าคนมองจะหลดใช่ไหมแบบ
คนคอมเมนต์ด่าเขาอาจจะคอมเมนต์ว่าแบบ
อ่า
สักอะไรเยอะแยะสกปรกเลอะเทอะพี่ก็แบบตังกู
เออ
เราชอบแนวนี้คือเราชอบฟังเพลงอยู่ไม่เข้าใจหรอก
เออ เออ
แบบพี่ทาเล็บพี่ชอบไง
อ่า
เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะมันสนุกดี
อ่า เออ
แม่งก็บอกว่าทาเล็บเลอะเทอะแบบว่าเป็นเกย์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยแบบ respect นิดนึง
จริงความชอบความชอบส่วนตัว
ตัวใครตัวมันใช่ผมไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรอย่างนี้
อ่าจริง
ใช่มันจะมันก็ยังมีอยู่
ใช่คนที่ชอบจัดคนอื่นจากรูปร่างภายนอกอันนี้เรา
ใช่ ใช่ ใช่แต่เขาก็อยู่แบบหลังคอมเมนต์ไง แล้วก็เป็น account ปลอมไม่โชว์หน้า
จริง ใช่ จริงนะชอบชอบเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ไม่มีโปรไฟล์แล้วก็ชอบมาว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อืม
โดนโดนเยอะ ใช่ อ่าแต่ปัจจุบันเราก็คิดว่ามันดีขึ้นเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไร
อ
มันเป็นเรื่องแบบ
ืม
จะบอกว่าแฟชั่นก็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 ใกล้เคียงอยู่นะ
ก็ได้แฟชั่นมันก็เริ่มเป็นแฟชั่นขึ้นช่วงนี้
เออ ใช่มันรู้สึกว่ามันอาจจะส่งเสริมแบบบุคลิกมากขึ้น
อืม
มีความเป็นตัวตนบอกเจาะจงได้มากขึ้น
อืม
อ่า ว่าเราชอบสไตล์นี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่มันเอาไว้บ่งบอกว่านี่คือสิ่งที่เราชอบแล้วก็นี่คือเรา
อืม อืม ครับ
มันไม่ได้จำเป็นว่าแบบเฮ้ยรอยสักทุกอันแม่งแบบดู
อืม
bad ดู hard
ถูกต้องมัน
บางคนแบบสักเต็มตัวแต่มีแต่รอยสักแบบสิ่งที่เขาชอบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราเห็น
มันก็บ่งบอกได้
ใช่
ใช่ไหมว่าเขาชอบเออเห็นไหม
มันน่ารักมันน่ารักมันน่ารักอืม
เออ เพราะฉะนั้นเปลี่ยน mindset นะครับ
จริง
เอ้ยมันพูดถึง
จริง
TikTok หน่อย you บอกมีคนคอมเมนต์ใน
อืม
TikTok ตอนนี้ you ทำคอนเทนต์ใน
อืม
TikTok กับ ไอ จี ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีมีบ้าง ตอนนี้เหมือนเรายังไม่ค่อย consistent ขนาดนั้นแต่ว่าก็โอเคอยากเริ่มทำจริงจังแล้วอ่ะเที่ยวก่อน
เข้าใจได้ เราเที่ยวก่อน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว vlog ไปด้วยเดี๋ยวตอนไปเที่ยว ใช่
อ่า เออ ดีมาก เพราะว่าเราเห็นคลิปของ
อืม
you ใน TikTok นี่ก็คือ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นทำอาหาร
ใช
ทำเก่ง่ มากแบบดูแล้วแบบที่อยากกินว่ะวันหลังทำให้กิน
<laughs> ได้ ได
สุดย้ อดคือแบบมีหลายเมนูมากๆ คืออันนั้นเป็น passion ของเราอยู่แล้วเนาะเพราะเราอยากเป็นเชฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เป็นคลิปแนวนั้น
อืม
แล้วจะเริ่มมีการมี vlog มีอะไรบ้างไหม
ใช่จริงๆเราอยากทำ vlog ให้คนมารู้จักเราในเราที่เป็นเราที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหาร
ครับผม อ่า
เหมือนอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรให้โลกมากกว่านี้ใช่แบบเรื่อง
ใช่ที่เราชอบ มากกว่านั้น
mindset หรือว่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตเรารู้สึกว่าเราอยากแชร์กับทุกคนให้เป็นแบบ
ครับผม อืม
inspiration อะไรอย่างงี้
อืม ว่าน้องอายุยี่สิบน้องยังมีดูมีประสบการณ์มากกว่าพี่
ใช่ <laughs>
<laughs> ดูโต
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> ดูโตเลยอะ แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีไงเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
ใช่ใช่ เหมือนเราต้องโตมาเร็วนิดนึงแต่ตอนเด็กเราแบบ
เออจริง
survival mode ตลอด
ใช่
ก็เลยโตมาแล้วก็เข้าใจเข้าใจโลกมากขึ้นอืม
อืม ถ้าสมมติว่าคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ เขาอยากจะ follow น้องเนี่ย
อืม
จะไปหาน้องได้ที่ไหนบ้าง
ก็หาได้ใน ไอ จี กับ TikTok ชื่อเหมือนกันเลยค่ะ
อ่า
E M I L L หนึ่ง E E
อ่าเดี๋ยวก็ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับผมก็
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครอยากไปติดตามน้องเอมิลี่นะครับผมก็ไปติดตามได้ทำอาหารเก่งมากหรือว่าดูคลิปแล้วก็จะอยากกินด้วย
<laughs>
<laughs> ยังไงฝากติดตามน้องด้วย
ได้
พี่มีคำถามสุดท้ายช่องพี่เนี่ยมันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษชื่อ English Please ใช่ไหมบางทีมันก็คุยไปคุยมามันก็ได้
ได้เลย อ่า อืม อ่าโอเค
inspiration ให้กับคนไทยที่เออได้รู้เรื่องราวว่ามุมมองการโตต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนต่างชาติที่มาอยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อือหือ อือหือ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ inspiration
โอเค
อ่าว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไงในฐานะที่น้องเป็นลูกครึ่งโอเคน้องได้ใช้อังกฤษไทยแต่ส่วนใหญ่ไทย
อ่า อือหือ
อยากให้น้องช่วยให้คำแนะนำสำหรับคนไทยที่เขารู้สึกว่าพี่หนูอยากเก่งภาษาอังกฤษว่ะพี่ได้คำถามเนี้ยแม่งทุกวัน
อืม อืม
ต้องทำยังไง เออ
เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นการซึมซับ
ช่วยบอกหน่อย
culture ของมันแล้วว่ามันจะเป็นอะไรที่มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอย่างเช่นการฟังเพลงอ่ะทุกคนก็พูดแบบอ่ะฟังเพลงดูหนังหรือว่าไปในสถานที่ที่รู้สึกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนต่างชาติ
อืม ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวที่จะแบบคุยหรือว่ากล้าสื่อสารเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวเนี่ยมันจะหยุดเราให้เราแบบ
อืม
stop learning
ครับ
ก็คือแบบถึงแม้ว่าเราพูดไม่เก่งสำเนียงไม่ได้พูดออกไปเลยฝรั่งเขาไม่แคร์เขาไม่ว่าเราหรอกส่วนใหญ่คนว่านะคนไทยกันเอง
พูดไปเถอะ <laughs> เออ
คนไทย judge กันเองจริงก็รู้สึกว่าก็แค่เอาตัวเองซึมซับอยู่ในสถานที่ที่มันถูกต้องแล้วก็ฟังเพลงดูหนังอินกับ culture ของมันแล้วมันจะ
ใช่ จริง อืมอืม
learn ได้ง่ายมากๆอืม
ครับผมคือฟังเพลงดูหนังไม่ใช่ฟังผ่านดูผ่าน
อืมอืม
ตั้งใจดูนิดนึงแปลนิดนึง
ตั้งใจใช่
ว่าเขาพูดว่าอะไร
ใช่
หรือว่าร้องตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ยิ่งถ้าเกิดว่าเราอินไปกับมันแบบเป็น
อืม
feel หนังที่เราชอบหรือว่าเพลงที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ยมันจะ
ครับ
learn ได้ง่ายมากแล้วก็แบบ learn lyrics ไปกับมันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเขาพูดว่าอะไรคำนี้ยากจัง
อืม ครับผม
accent พูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าบางทีมันมีคำพวกแบบ
ใช่
ไม่ใช่แปลตรงตัวขนาดนั้นก็มีใช่ไหม
ใช่แบบมีสแลงนู่นนี่นั่น
สแลง idiom อะไรต่างๆ
ใช
นะก็เรียนรู้เพราะว่าพี่เองก็ชอบร้องเพลงชอบแปลภาษา
่
แล้วก็มันทำให้เราเก่งขึ้นมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนื้อเพลงแม่งเอามาพูดได้เลย
ใช่ใช่ใช
อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จำแบบนั้นมาเป็นประโยคประโยคอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ ก็แค่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวที่จะพูดมันออกไปไม่ต้องกลัวคน
อืม
judge เราเราอยู่ใน process ของเราเองว่าโอเคเราเรียนภาษาอังกฤษนะ
ครับ อ่า
มันก็ต้องมี fail บ้างเหมือนเรียนทุกอย่างอ่ะก็ไม่เป็นไร
ใช่ ไม่ต้อง คือไม่ต้องกลัวคนจัดหรอกยังไงเขาก็จัดเราอยู่แล้ว
อืม ใช่ จริง
ใช่ เขาก็จะด่า
มันมีอยู่แล้ว
ก็ตอนพี่ฝึกภาษาอังกฤษตอนแรกอะ
อ่า
พูดกากพูดไม่เห็นเก่งแบบทำไมต้องไป
เออ
เอ้ากูเพิ่งเริ่มอ่ะ กูไม่ได้โตที่ต่างประเทศ
เออ มันไม่ได้ overnight miracle อ่ะ
ใช่แต่ว่าเป็นเรื่องปกติครับเราอย่าไปสนใจเรื่องพวกนั้น
อืม
เราแก้ทำทุกวันเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเอง
อืม ใช่
อืม
ใช่
วันนี้คุยกับน้องแล้วดีนะ ดูมี inspiration มากขึ้น มีสองอย่างได้ inspiration แล้วก็หิวข้าว เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวด้วย
<laughs> จริงจริง
ขอบคุณมากนะที่มาคุยกันวันนี้สนุกมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมถ้าใครอยากติดตามน้องเอมิลี่เนี่ยก็ไปติดตามได้ที่
ขอบคุณมากค่ะ
TikTok และ ไอ จี นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ ไปคลิกติดตามน้องกันได้ และยังไงก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้านะครับผมผมจะไปสัมภาษณ์ใคร แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าเรามีคอร์สใหม่แล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยเลย ถ้าคุณนะครับอยากจะทำงานกับชาวต่างชาติ คอร์สเรียนนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมใครที่รู้สึกว่าอยาก up เงินเดือน อยากจะพัฒนาตัวเองไปถึงขั้นที่แบบว่าเออได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตในช่วงเวลาทำทุกๆอย่าง แล้วก็ในการทำงานนะครับผมผมมีคอร์สเรียนใหม่ของ English Please นะครับชื่อคอร์สเรียนว่าอยากทำงานกับฝรั่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดให้อ่าคอร์สเรียนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าครอบคลุมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเรื่องการหางานเรื่องการสมัครงาน เขียนเรซูเม่เขียน ซี วี ไปส่งให้บริษัทชาวต่างชาติ เวลาสมัครงานใช่ไหมครับอยากจะ up เงินเดือนนะฮะก็ของเราครอบคลุมตั้งแต่แรกเลยนะการสมัครงาน การสัมภาษณ์งานต่อรองเงินเดือนนะฮะจะพูดยังไงให้เขาแบบประทับใจหรือว่าอยากจะรับเราเข้าทำงานนะครับเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับรวมถึงถ้าคุณได้ทำงานแล้ว การทำงานในบริษัทการคุยกับเพื่อน ร่วมงานเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าการสัมภาษณ์งาน present งานต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งการรับฟังเข้าร่วมประชุมนะครับผมครอบคลุมทั้งหมดเลย ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผมถ้าใครอยากจะเรียนรู้ใครอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับอยากทำงานฝรั่งก็เชิญได้นะคอร์สเราเนี่ยจะลงในเว็บไซต์ SkillLane นะครับเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบว่า professional นะขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็คือจะมาแจ้งข่าวดีให้ฟังว่าเรามีคอร์สเรียนของเราแล้วนะเออเป็นคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดนะครับยังไงฝาก support ด้วยนะครับ